เด็กวัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วซ้อนกันมาแน่นเอียดเลย
ครับ
และที่เพชรบูรณ์น่ะถนนหลายช่วงมันจะเป็นลักษณะทางโค้งขึ้นลงเขาคุณผู้ชม
เออ ครับ อ๋อ
โค้งไม่พอมีความลาดชันด้วย เด็กวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ ตัดจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา เหมือนจะกลับรถย้อนไปอีกทางหนึ่งแต่เหตุการณ์นี้ยังดีนะคะ ที่รถที่ตามมาข้างหลังเขาเบรกเอาไว้ได้ทันค่ะ
ไกลๆ ไปที่ที่ใบบัวไม่เคยไป
ลูกศรสีแดงคือรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กวัยรุ่นอายุน่าจะประมาณ
โอ
13-15 ปีอ้ยู่
อืม
จากซ้ายแล้วออกขวาเลยค่ะ
สถานที่ไกลๆวันนี้ไปที่ที่ใบบัวไม่เคยไป
และจะเลาะ จากทาง barrier ที่อยู่ตรงกลางถนนเพื่อเลี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้โฮ
โอ
กระบะคัน้แรกฉลับหลบออกขวาได้ทัน
สถานที่ไกลๆวันนี้ไปที่ที่ใบบัวไม่เคยไป
กระบะคันที่มีกล้องก็ต้องเบรกชะลอแล้วออกซ้าย เหตุการณ์นี้ไม่ได้ชนอะไรนะคะไม่มีอุบัติเหตุ
เออ
โอ
เกิดขึ้น
้
แต่ มีคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่า
สถานที่ไกลๆวันนี้ไปที่ที่ใบบัวไม่เคยไป
แล้วทำไมทางหลวงทำจุดกลับรถตรงทางโค้งตรงนี้ล่ะ
เฮ้ยมันก็ไม่ใช่กลับรถนะเพราะมันเป็นเส้นทึบสีเหลือง
แต่ทัวร์เนี่ยไปลงแล้ว
เออ
ทัวร์ไปลงเรียบร้อยแล้วเอาทางฝั่งรถคันที่ติดกล้องก่อนนะเดี๋ยวฟังข้อมูลจากเขาก่อนรถคันที่ติดกล้องนะคะเราก็สอบถามเหมือนกันเขาก็ให้ข้อมูลกับเราว่าวันนั้นน่ะขับรถไปออกจากวิเชียรบุรีมุ่งหน้าเข้าอำเภอน้ำหนาวและในรถนะมีเมียกับลูกวัย3
ครับ
ขวบนั่งมาด้วยยังดีที่รถคันหน้าเนี่ยเขาฉลับออกได้ทันไม่เกิดอุบัติเหตุรถคันที่ตนเองขับมาก็เลยชะลอเบรกได้ทันไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำถ้าไม่อย่างนั้นไม่ใช่แค่น้องผู้หญิง3คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะจะเจ็บลูกสาววัย3 ขวบที่อยู่ในรถก็จะบาดเจ็บมาด้วยแล้วเด็กนั้นน่ะที่มากับมอเตอร์ไซค์ซ้อน4นะคะคุณผู้ชมหมวกกันน็อกไม่ใส่สักคนแต่พอหลายคนเห็นคลิปทัวร์ไปลงเลยค่ะว่าเอ้าทำไมทางหลวงทำถนนแบบนี้เนี่ยทำจุดกลับรถอยู่ตรงช่วงทางโค้งแบบนี้ได้อย่างไรคนไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันเต็มไปหมดเลยผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์คุณชาญวิทย์จันทัพค่ะบอกว่าอ๋อที่โซเชียลมาแชร์กันว่าจุดนี้เป็นจุดกลับรถอันตรายไม่มีป้ายเตือนเลยไม่มีไฟส่องสว่างเลยขอชี้แจงว่าจุดนี้ไม่ใช่จุดกลับรถ
โอ้โฮ นั่นแน่
แต่เป็นจุดสิ้นสุดเกาะกลางแบบคอนกรีตแต่คนมักจะลักลอบกลับรถตรงจุดนี้แหละเพราะว่าคอนกรีตเกาะกลางมันจบตรงนี้พอดี
ครับ
เป็นไปอย่างที่พี่โจ๊กบอกค่ะว่ามันไม่ใช่จุดกลับรถแต่มักจะมีคนลักลอบกลับประจำทีนี้ก็เลยแก้ไขคือคอนกรีตมันมาสุดที่ตรงนี้ใช่ไหมคะท่านก็เลยให้ลูกน้องเนี่ยเอา barrier พลาสติกไปวางกั้นให้เกาะกลางมันยาวขึ้นไปหน่อยให้มันเลยช่วงโค้งไปแล้วก็บอกด้วยว่าจุดกลับรถมันห่างจากจุดนี้ไปประมาณ300 เมตรใส่ป้ายเตือนใส่ไฟกระพริบมองเห็นชัดเจนฟังทางหลวงชี้แจงค่ะ
อธิบายอย่างนี้ครับ จุดที่ร้องเรียนลงในคลิปเนี่ยเป็นจุดสิ้นสุดที่เราก่อสร้างคอนกรีต barrier แล้วก็ต่อไปจากนี้มันก็คือเกาะสี ซึ่งไม่ใช่จุดกลับรถที่เราจัดไว้ และบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นสะพานแคบ วิธีแก้ปัญหาของแขวงเบื้องต้นเนี่ยเพื่อป้องกันอันตรายกับผู้ใช้ทางเนี่ยก็จะใช้ barrier พลาสติก ต่อความยาวให้เลยสะพาน บนเกาะกลางแล้วให้รถที่ต้องการกลับรถ ให้อยู่บนถนนที่กว้างขึ้นเพราะตรงที่สิ้นสุด barrier ใกล้คอสะพานและถนนแคบทำให้มีความเสี่ยงในการกลับรถและก็เบี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยแขวงจะก่อสร้าง barrier กั้นกลางไปตลอดสายแต่ช่วงนี้มันจุดสิ้นสุดของการก่อสร้างอยู่ตรงบริเวณนี้ทำให้รถส่วนใหญ่มากลับรถที่จุดสิ้นสุด barrier ก็ต้องขออภัยผู้ใช้รถใช้ถนนให้ใช้ความระมัดระวังในการกลับ
จริงๆทางหลวงเขาไม่ผิดนะไม่รู้นะในส่วนตัวไม่จำเป็นต้องขอโทษเลยเพราะเส้นจราจรกลางถนน
ค่ะ เออ ค่ะ
เขาก็เขียนเอาไว้ระบุเอาไว้ชัดเจนเส้นเหลืองทึบมันไม่ใช่จุดกลับรถอยู่แล้ว
มันเป็นแค่จุดสิ้นสุดคอนกรีตเกาะกลางไม่ใช่จุดกลับรถแต่มักจะมีคนลักลอบกลับตรงจุดที่มันสุดคอนกรีตพอดี
ครับ
และทางหลวงก็ชี้แจงอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่บอกว่าทำไมมักจะไม่ค่อยติดไฟเอาไว้เลยเวลากลางคืนขับรถลำบากเขาบอกเขาติดแล้วแต่มันเคยมีเคสค่ะมีขโมยไปลักลอบตัดสายไฟเอาไปขาย
นั่นไง
บางทีคนขับมาก็เลยมืดๆแล้วก็เข้าใจว่าทำไมทางหลวงไม่ติดไฟ
อืม